สวัสดีค่ะเด็กๆคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by ครูเออีกแล้วนะคะ เจอกับครูเออีกแล้ว เด็กๆคะวันนี้พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ไปต่อกันที่ทฤษฎีกรดเบสต่อไปค่ะ ทฤษฎีกรดเบสของลิวอิส ลิวอิสบอกอะไรเรา ลิวอิสบอกว่าถ้าเป็นกรดนะจ๊ะ จะต้องเป็นสารที่ทำหน้าที่ในการรับคู่อิเล็กตรอน อ่า เน้นตรงนี้เลย รับคู่อิเล็กตรอน ต้องรับค่ะ ต้องรับคู่อิเล็กตรอนมานะ ต่อไป หรือเราอาจจะบอกได้ว่าสารนั้นเมื่อทำปฏิกิริยาโดยเขาจะทำหน้าที่ในการรับคู่อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนคืออะไร คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่ไม่ได้สร้างพันธะค่ะ รับคู่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนั้นมาจากเบส อ่า ดังนั้นคุณครูสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าเขาถ้าเป็นกรดนะ เขาจะทำหน้าที่ในการรับคู่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาจากเบสนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นเบสค่ะ เบสก็จะเป็นสารที่ให้คู่อิเล็กตรอน อ่า ให้คู่อิเล็กตรอน ถ้าสมมุติว่า เบสเนี่ยมันให้ได้ ถ้าให้ได้แสดงว่าเขาต้องมีอิเล็กตรอนอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ มันต้องมีอิเล็กตรอนอยู่แล้วถึงจะไปให้คนอื่นได้ ดังนั้นเจ้าเบสเนี่ยเวลาเด็กๆดูอย่างหนึ่งเลย มันจะมีตัวอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ค่ะ เหลืออยู่ในโมเลกุลของเขาอ่า ดังนั้นมันต้องมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว หรือมีเหลืออยู่นั่นแหละถึงจะสามารถให้คนอื่นได้ คุณครูก็เลยสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นสารที่ทำปฏิกิริยาแล้วมีการจ่ายอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้กับกรดนั่นเอง อ่า อ่านเน้นให้อีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นเบสนั้นต้องมีการจ่ายคู่อิเล็กตรอนหรือจ่ายอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้กับกรดไปนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ค่ะ เด็กๆคะเวลาเด็กๆพิจารณาตามทฤษฎีของริวอิส เด็กๆต้องจำในเรื่องของพันธะเคมีได้ เด็กๆต้องจำหมู่จำคาบได้เพื่อมาพิจารณาว่าสารใดเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ถ้าสารใดเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว แสดงว่าเขาก็มีแนวโน้มในการที่จะให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปได้ แสดงว่าสารนั้นก็จะทำหน้าที่เป็นเบสนั่นเอง ส่วนตัวที่รับก็ต้องทำหน้าที่เป็นกรดนั่นเอง โอเคปะต่อไปไปดูสมการ ตอนนี้คุณครูมีสมการค่ะ ตอนนี้มีปฏิกิริยา มีสารตั้งต้นอยู่สองตัว ทีนี้เราไปพิจารณาสารตั้งต้นว่าตัวไหนจะทำหน้าที่เป็นกรด ตัวไหนจะทำหน้าที่เป็นเบสนั่นเอง ทีนี้เด็กๆก็ต้องไปดูตัวแรกค่ะ บี เอฟ สาม B หมู่สาม B โบรอนค่ะ โบรอนหมู่สาม โบรอนหมู่สาม แล้วสร้างพันธะไปทั้งหมดสามพันธะเพราะ F หนูห้อยสาม B หมู่สามไปแล้วสามแสดงว่าอิเล็กตรอนหมดเลยค่ะ หมดเลยไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยนี่ F F F ไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลย ทีนี้เด็กๆไปดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือคือ เอ็น เอช สาม ค่ะ เด็กๆจ๋า N N หมู่ห้าไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าค่ะ หมู่ห้าก็เป็นแบบนี้ไปหาไฮโดรเจนสามตัว นี่ไปสร้างพันธะกับไฮโดรเจนสามตัว หมู่ห้าไปแล้วสามแสดงว่าเขาต้องเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนี่ไง เห็นตัวเหลือหรือยัง นี่ไงตัวนี้เหลือค่ะ ถ้าตัวนี้เหลือแสดงว่าเขาก็มีความสามารถที่จะให้อิเล็กตรอนหรือให้คู่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปได้ ดังนั้นตัวที่ทำหน้าที่ในการให้ก็เลยเป็น เอ็น เอช สาม ค่ะ ให้ใครไปฟืบให้กับ บี เอฟ สาม ไป ดังนั้น บี เอฟ สาม ทำหน้าที่ในการรับก็เลยเป็นกรดค่ะ ส่วน เอ็น เอฟ สาม ทำหน้าที่ในการให้คู่อิเล็กตรอนไปก็เลยทำหน้าที่เป็นเบสนั่นเองนี่ รับก็เลยเป็นกรดค่ะ ส่วน เอ็น เอช สาม ค่ะ ให้คู่อิเล็กตรอนไปก็เลยเป็นเบสนั่นเอง โอเคปะต่อไปค่ะ คุณครูมีปฏิกิริยาให้ทั้งหมดสองปฏิกิริยา คุณครูให้หาว่าสารใดเป็นกรดในทั้งสองปฏิกิริยาเลย เด็กๆก็ไปดูทีละตัวเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆดูนะตัวแรกค่ะ เอ จี บวกค่ะไปค่ะ เอ็น เอส สาม เอาเจอ เอ็น เอส สาม อีกแล้ว ข้อนี้ก็ต้องตอบได้เลยสิ N มันอยู่หมู่ห้านี่ไง หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วสามนี่ไงจ้าแสดงว่าเหลือคู่อิเล็กตรอนนี่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจ้า ถ้าเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแสดงว่าเขาก็ทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนอ่าตัวนี้ให้ค่ะ ให้ก็ต้องทำหน้าที่เป็นเบสค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเนี้ย เอ จี บวกก็ต้องทำหน้าที่ในการรับคู่อิเล็กตรอนค่ะ ถ้ารับมาก็ต้องทำหน้าที่เป็นกรด คุณครูถามว่าข้อนี้อะไรเป็นกรด เด็กๆก็ต้องตอบ เอ จี บวกนั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ ไปดูข้อต่อไป ตอนนี้สารตั้งต้นมีตัวที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวที่สองค่ะ ไปดูว่าตัวไหนจะเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวค่ะ ดูตัวแรกค่ะ ซี เอช สาม ห้อยสองค่ะ แล้วก็ N แล้วก็ H ค่ะ ตัวที่เป็นอะตอมกลางก็ต้องเป็น N เหมือนเดิม แล้วก็ H หนึ่งตัว แล้วก็ ซี เอช สาม ค่ะ ซี เอช สาม วงเล็บสอง แสดงว่ามีสองตัว นี่ห้อยสอง แสดงว่ามีสองตัว N หมู่ห้า ไปแล้วสามแขนหรือสามพันธะก็ต้องเหลืออิเล็กตรอนคู่เดียว ถ้าเหลือให้ได้ปะ ให้ค่ะ ให้ใคร ให้ เอ แอล นี่ไง เอ แอล หมู่สามค่ะ เอ แอล หมู่สาม ไปแล้วสาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ไปสร้างพันธะกับคลอรีนค่ะ ไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว แสดงว่าตัวที่เหลือก็ต้องให้ได้ ถ้าให้ค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่ให้คู่อิเล็กตรอนเนาะ ก็ต้องทำหน้าที่เป็นเบสค่ะ ส่วนตัวที่รับคู่อิเล็กตรอนค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่เป็นกรดนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เด็กๆตอบตัวที่เป็นกรดก็คือ เอ แอล ซี แอล สาม นั่นเองเรียบร้อยค่ะ ตามทฤษฎีของลิวอิสเวลาเด็กๆพิจารณา ให้พิจารณาว่าตัวใดมันเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ถ้ามันเหลือแสดงว่ามันก็มีความสามารถในการให้คู่อิเล็กตรอนไปได้ ถ้าให้ได้หรือจ่ายไปได้ แสดงว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่เป็นเบส ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่เหลือก็ต้องทำหน้าที่ในการรับค่ะ ถ้ารับก็ต้องเป็นกรดนั่นเอง โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะ